วันนี้เราจะมา ซอยผมกันเนาะ อันนี้เป็นรักไซเลี้ยงรักไซอะไรใช่ไหม แล้วก็สับความหนา เปิดหู
อืม
เปิดจอนแต่ว่า เอางี้ไว้แหลมๆงี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามาสับความหนา อันนี้ไม่ชอบผมหนา ตรงนี้พักได้พักมั่ง ตรงไหนเยอะก็เยอะ เยอะทำไม่ไหวไม่หวัด มีสบู่หน้าขาวนะก้อนสดไม่ถึงแพงด้วย ใช้ดีมากเลยนะทีโคนนี่ก็หายไปเลยนะกะเกิด ขายดีตอนนี้มาแรง หกสิบเก้าบาท นี้เรามาสับความหนาก่อนนะฮะ สับความหนาตรงปลายเราก็ไม่ต้องสับเยอะ สับเยอะเดี๋ยวขาดแล้วไม่สวย กลางวันนอนไม่ค่อยเต็มอิ่มหรอกเดี๋ยวคนนู้นโทรคนนี้โทร อืม อ่าอันนี้เราก็สับนะ เห็นไหมมันจะสวย ถ้าตัดลองทรงมาแป๊บเดียว เดี๋ยวยาวแล้ว
เอาไว้ยาวแล้ว
ไว้ยาวเท่ดี
มา
มันเหมาะด้วยไงเวลาเราตัดที่เป็นรองทรงเห็นป่ะดูหนาแล้วก็ไงไม่รู้
อืม
เออเนี่ยโอเค ตอนนี้เป็นฝันนะ สับความหนาแล้วต้องไล่ไหมไม่ต้องไล่กำลังดีข้างหลัง ไล่นิดๆไม่ต้องไล่นะสับความหนาอย่างเดียวนะเพราะผมมันดีโอเค
ไม่ต้องไล่ อืม ผมผมมาเลี้ยงมาปูเลย
เออมันสวยอยู่ดีแล้ว เดี๋ยวก็มาเที่ยวกันนะ วันอาทิตย์ กฐินงะวัดสุดท้ายแล้ว
วัดอะไร
เฮ้ยมันมีสัตว์เศรษฐีด้วยเหรอวัดบ้านใหม่ไงวัดนาไปเลี้ยงลูกชิ้น
วันอาทิตย์ก็ไล่วัดงานม่วงชุม ตะกี้
อ๋อวันเดียววันนั้นนะ
อืม
โอเคอันนี้เราก็สับ แต่มันหมดแล้วนะอาทิตย์นี้ไม่เหลือแล้วนะ
อืม
กฐินนะ
ก็หมดกฐินนี้นะ
อย่างนี้ก็ลอยกระทงไง ไปใหม่ คริสต์มาส อันนี้เราก็ เปิดไม่ต้องเยอะนะ
ครึ่ง
อืมครึ่งหนึ่งอ่ะกำลังเท่ๆ นี่เห็นไหมหล่อแล้วแค่นี้ก็ มองข้างดิ มองข้างดิ โนนนนมองกระจก เออประมาณเนี้ย
อ๋อเนี่ย
โอเคนะโอเค
ครึ่งไป
พอยาวแล้วก็มาสับในนักหนาเกิน ตื่นนานแล้วแหละลูกค้าโทร ขายปลานี่แหละ โอ้โหหลับกำลังจะไปสบาย ไม่ใช่อยู่บ้านแล้วเห็นแดดก็
โอ้ยาวไปได้
โหเห็นแดดไม่ได้มันเคี่ยวซักผ้าอีก กลับมาจากส่งลูก อันนี้เราก็สับความหนานะคะ แล้วพอสับแล้วสวย สับเราก็สับเน้นโคนนิดนึงขยับขยับมืออย่าไปตัดจนขาดหมด ข้างหน้าเลย
หาออกหน่อย
สับนิด ความหนานิดนิดนิด
อืม
แต่เวลาเราเลี้ยงยาวมันก็ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่เนาะ
ครับ
แต่เวลาตัดสั้นเห็นป่ะสังเกตได้ดีดโอ้โห
อืม
แล้วเด นี่เราก็สับไปเลยนะคะทุกคน สาวๆก็ชอบตัดนะทรงเนี้ย เปิดหูครึ่ง รอยลักใส่ไงถุยถุย ถุยข้างหน้านิดพอไหม นี่แหละพอๆกัน นะ
อืม
โอเค จะติดคิ้ว โอเคไหม ตัดปลายนิดนึง เวลาหวีก็ให้มันไล่ๆทีนะ
อืม
แบบจงใจให้มันเท่ากันนะมันเท่านะเออนั่นแหละ ออกไหมข้างหน้า
ออกข้างในนะพอ
ออกอีกนิดหรือแค่นี้
แค่นี้แหละ
โอเค
เอาเรื่องความหนาออกอย่างเดียว
เออ ข้างบนดูหนาไหม
ไม่อ่ะ
พอดีนะ
อืม ต้องบางกว่านี้มันจะดูไอ้นี่ไป
เออใช่เดี๋ยวมันจะดูบางเกินไม่หล่ออีก อืม โอเค ลูกสาวผมหยิกอ่ะ
อืมคนโตแต่คนเล็กก็ผมตรง
เออ เพราะว่าย่าย่าก็ผมหยิกอ่ะใช่ป่ะแม่ผมหยิก
แม่แม่
เออ โอเคอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หกสิบบาทก็รอได้นะคะอันนี้ โอเค ถูกใจนะ